สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องยนต์สูบน้ำสองจังหวะนิ้วครึ่งนะคะของ วีโกเทค นะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องสองจังหวะเติมน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ผสมออโตลูป ทู ที ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะคะ เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วทำการแยกน้ำมันค่ะ ปิดโช้คค่ะ แล้วก็ดึงคันเร่งก็ให้อยู่ประมาณประมาณนี้ได้เลยนะคะตามคลิป ดึงสตาร์ทค่ะ สตาร์ทติดแล้วก็ดันโช้ค เปิดโช้คนะคะ แล้วก็เร่งเครื่องตามการใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะปิดเครื่องโดยการกดปุ่มสีแดง สนใจสั่งซื้อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ